มาที่เรื่องของการเสี่ยงโชคกันสักนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าคนเท่คนนี้ค่ะ ฝันเป็นจริงแล้วนะจ๊ะสำหรับน้องป๊ายปายโอริโอค่ะ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ เจ้าตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นสายแบบเสี่ยงโชคตัวยงเลยนะแม่นะ แล้วก็มีมักจะแบบมีเลขเด็ดๆตัดนู่นตัดนี่ ใดๆมาฝากแฟนๆค่ะ แต่จะถูกหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่บุญใครบุญมัน <laughs> แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะ ทุกคนค่ะ แถมก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยน้องปายเคยให้สัมภาษณ์นะกับสื่อนะคะ น้องบอกว่าอยากฝากถึงกองสลากกินแบ่ง ผมอยากมีโอกาสไปหมุนตรงนั้นสักครั้งหนึ่ง เพราะจะรู้สึก complete ที่สุดแล้วในชีวิต น้องก็บอกอีกค่ะบอกว่าผมเล่นลอตเตอรี่มาเกือบครึ่งค่อนชีวิต ผมขอไปหมุนตรงนั้นสักครั้งได้ไหม อุ๊ยเหมือนเสียงนี้นะคะ จะก้องกังวานไปถึงกองสลาก <laughs> เพราะว่าล่าสุดค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่บอกไปเรียกว่าฝัน จะเป็นจริงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามีการประกาศตารางงานประจำเดือนมีนาคมของน้องปายค่ะ นี่เลยทุกคนอย่างที่เห็นกันนะคะ แน่นอนว่าคิวงานคอนเสิร์ตคิวต่างๆ ก็คือแน่นมากจริงๆนะคะ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆก็คือ ตารางงานวันที่ 16 แม่ดู นะคะเขาเขียนบอกว่าน้องปายปายเนี่ยได้ร่วมเป็นคณะกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เอาเซ <laughs> เชื่อว่างวดเนี้ย <laughs> ทุกคนก็คือโอเคมีความหวังแต่ว่างวดหน้ามีความหวังยิ่งกว่า เพราะว่า ความหวังทุกสิ่งอย่างได้ฝากไว้ที่น้องปายแล้วเรียบร้อย <laughs> ไปดูแบบแบกความหวังของคนทั้งด้อมของคนทั้งประเทศจริงๆนะคะ อ๋อหมุนดีๆนะลูกนะ <laughs> น่ารักกันไปเดี๋ยวดูว่านะวันนั้นน้องจะแต่งตัวอะไรแบบไหนกันไปนะคะ ทุกคนค่ะถามว่าน้องแบบอุ๊ยชื่นชอบในเรื่องนี้ขนาดไหน ก็ไม่มากมายเท่าไหร่ค่ะ เมื่อคืนก็คือแค่บอกว่าบายกุมภาพรุ่งนี้มีเงินจ้า นะคะพอตื่นเช้ามาค่ะน้องก็บอกว่าตื่นเช้าตัวเลขก็จะเยอะเป็นพิเศษ <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นแม่เป็นไง
พอตื่นมาก็ อย่างที่บอกไปว่าจะอยู่บนหัวสมองแล้วอันนี้ก็ปัง อันนี้ก็เห็นบ่อย
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ขาดไม่ได
อันนี้ก็มันเป็นเลขประจำตัว
้ <laughs> ใดๆกันไปที่สำคัญนะน้องปายก็ยังใจดีน้องบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยถูกนะ จะแจก live stream 3 งานของต้นเดือนงานละ 10 ใบ แล้วก็มีการเลี้ยงค่ะ วงเขาด้วย On the Last นะคะ 5 ถาด อะไรส้มตำถาดหรือเปล่า อ่านไม่ได้ <laughs> นะคะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันเนาะที่สำคัญไปกว่านั้นคือน้องบอกว่าถอดเหล็กแล้วนะงับ เขาบอกเดือนหน้าก็คือเมื่อวานก็คงจะเป็นเนี่ยน้านาวคือถอดเหล็กแล้วนะงับ อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีอะแม่ลุคใหม่ๆเพื่อความปังของเดือนมีนาคม
เออ
แล้วก็งานน้องยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างวันนี้เดี๋ยวน้องก็จะมีงานที่ชลบุรีแล้วก็อย่างที่เราเห็นตามตารางเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันที่5ใช่ไหมกับพี่เนย
ที่เขาลงไปลงภาพไป
แป้งโชว์แคมเปญนั้น รอได้เลยแล้วก็ที่สำคัญ16 มีนาคมความหวังของคนทั้งประเทศนะคะจะมีคนโดนตกเข้าด้อมอีกไหมขึ้นอยู่กับงานนี้ <laughs> ชอบจังเลยอ่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะคะเอางวดนี้กันไปก่อน
อ่า
เนาะเป็นเศรษฐีรวยๆกันทุกคนเลยนะรวมไปถึงน้องปายด้วยนะจ๊ะจะได้แบบสมหวังไงแฟนๆก็จะได้แบบแจกใช่ไหมได้รับของแจกอะไรใดๆกันไปดีไม่ดีเขาใจดีนะแล้วเขาถูกแบบล็อตเยอะๆขึ้นมานะคะแม่ซื้อแล้วใช่ไหมว่างวดนี้
เอาไว้ใบสองใบใบสองใบ
อะไร
จะบอกว่ากว่าจะถึงวันที่16ใช่ไหมให้สาวปลายปลายอ่ะไปอุ่นเครื่องแบบนี้ หมุนนะ
อ๋อ
เขา
อันนี้ feel เหมือนไอ้นี่เลยอะ
ไม่เขาจะหมุนแบบนี้ใช่ไหม
น้ำแข็งไอติมน้ำแข็ง
อ๋อขอบอกว่าขอให้โดนขอให้โดน
อ๋อนะคะก็ยินดีกับทุกๆบทบาทใหม่ของน้องรู้สึกว่าในปีนี้น้องคือปังจริงๆนะแม่ได้ทำอะไรใหม่ๆใดๆกันไปนะจ๊ะก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็อย่านอนดึกมากพักผ่อนบ้างเด้อตามก็คือแทบไม่ทันแล้วในแต่ละวัน
Okay.
<laughs> นะคะทุกคนฝากกันไว้ด้วยค่ะ